ยังสวยสง่าแม้เดินไม่ไหว ไม่ค่อยมีแรง ภาพล่าสุดเรณู ภมรมนตรีคุณแม่แซมยุรนันท์ลุกมาทาปากเล็บแดงไม่ทิ้งลายนางงามเก่า บอกเลยว่ายังดูสวยสง่าไม่เปลี่ยนแปลงสมตำแหน่งรองนางสาวไทยปี 2491 จริงๆ สำหรับคุณแม่เรณูวัย 94 ปี คุณแม่ของแซมยุรนันท์และทำเอาชาวเน็ตต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกันหลังได้มีโอกาสเห็นภาพล่าสุดของคุณแม่เรณู โดยเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มแซมได้โพสต์ภาพคุณแม่ทาเล็บสีแดงปากแดง ยังสวยไม่เปลี่ยน โดยระบุแคปชั่นว่ากราบขอบพระคุณคุณแม่มุก หม่อมราชวงศ์มารศรีกับพี่มั่มพี่สาว มาเยี่ยมคุณแม่ที่บ้านริมน้ำครับ คุณแม่ทั้งสองเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่โรงเรียนราชินีครับ แต่ห่างกัน7รุ่น แต่ความสวยไม่ห่างกัน มาถึงวันนี้คุณแม่ผมไม่อยากเดินแล้ว บอกไม่ค่อยมีแรงกลัวหกล้ม แต่คุณแม่มุกยังคงแข็งแรง เลยเอาขนมอร่อยๆมาเยี่ยม พูดคุยกันสนุกสนานตามประสา ลูกๆอย่างเราก็สุขใจครับ ปลอมีรูปของทั้งสองคุณแม่ในวัย 20 ครับ ทั้งนี้หนุ่มแซมยังเคยได้เล่าถึงวีรกรรมของคุณแม่เรณูให้แฟนๆได้อ่านกันอีกด้วย โดยเจ้าตัวได้เผยว่าคุณเรณูเด็กที่แก่นแก้วที่สุดก่อวีรกรรมแสบๆไว้มากมาย แต่ด้วยความที่เด็กหญิงเรณูมีหน้าตาสะสวย ช่างพูดขี้ประจบ ทำให้ครูบาอาจารย์โกรธไม่ลง แต่ก็ไม่มีท่านใดอยากให้สอบตกอยู่ซ้ำชั้นอยู่ดี และมักจะถูกเรียกมานั่งอยู่หน้าชั้นเรียนเป็นประจำ ซึ่งจะเป็นโต๊ะทองไว้สำหรับนักเรียนที่เรียนเก่ง และมารยาทดีที่สุดของห้อง เพื่อคุณครูจะได้หยิกได้ตีง่ายๆ อีกทั้งจะได้ไม่ชวนเพื่อนคนอื่นๆเลวไหลซุกซนไม่ตั้งใจเรียน อยู่มาวันหนึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ซึ่งเป็นพ่อของหนุ่มแซม ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียน ซึ่งหนุ่มแซมก็เผยว่าตนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงเลือกมาตรวจโรงเรียนหญิงล้วน แล้วด้วยบังเอิญหรืออย่างไรไม่ทราบ ท่านก็ถูกพามาทักทายนักเรียนห้องนี้ ชมว่านักเรียนทุกคนเรียบร้อยน่ารัก สมกับเป็นกุลสตรีไทย และถามคุณครูประจำวิชานั้นว่า เด็กที่ได้นั่งโต๊ะทองหน้าชั้นเรียนนั้นมีความหมายว่าอย่างไรครับ และเมื่อหนุ่มแซมถามคุณพ่อว่าจำเด็กนักเรียนคนนั้นได้หรือไม่ คุณพ่อก็ตอบว่าจำได้ เพราะสอนรักปักอกตั้งแต่ตอนนั้นเลย และนั่นคือการได้เจอกันครั้งแรกของคุณพ่อและคุณแม่ ซึ่งอ่านมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่า คุณแม่เรณูคนสวยวีรกรรมเยอะแบบนี้จะเป็นคุณครู ซึ่งคุณแม่บอกว่าตัวเองเป็นขวัญใจของเด็กๆเลยด้วย เด็กแสบทั้งชั้นคุณแม่เรณูเอาอยู่หมด นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงว่าคุณแม่เรณูสวย จนมีผู้ใหญ่ของกระทรวงการคลังมาทาบทามที่โรงเรียน ขอส่งประกวดนางสาวไทย ซึ่งการประกวดสมัยนั้นไม่อนุญาตให้แต่งหน้า แต่ให้ทาปากได้อย่างเดียว ชุดก็มีแค่เพียงชุดไทย และชุดลำลองเป็นกางเกงขาสั้นเท่านั้น คุณแม่เรนูบอกว่าถ้าเทียบกับผู้เข้าร่วมประกวดคนอื่นๆแล้ว คุณแม่เรนูดูห่างไกลจากตำแหน่งนางสาวไทยเหลือเกิน เพราะทุกคนดูอ่อนช้อย ค่อยๆพูด ค่อยๆเดิน ส่วนคุณแม่เรนูกระโดกกระเดก แต่แล้วสุดท้ายตำแหน่งนางสาวไทยในปีนั้น ก็เป็นของคุณลัดดาสุวรรณสุภา ส่วนคุณแม่เรนูเป็นรองอันดับหนึ่ง